อื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับส่งรูปไปดูตาม ID ไลน์ด้านล่างนี้นะครับพี่เป็น at sign ก่อนนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสได้เช่าพระกิ่งสายฟ้านะครับ3โค้ดนะครับเนื้อนวโลหะนะครับปี2020นะครับซึ่งถือว่าเป็น พระกิ่ง ที่สุดยอดมากนะครับโดยพระกิ่งหลวงปู่โต๊ะอันดับหนึ่งก็คือพระกิ่งเป่งยงนะครับพระกิ่งสายฟ้า3โค้ดนี่ก็ถือเป็นอันดับ2นะครับ ของวัดประดู่ชิมพีเลยนะครับหลวงปู่โต๊ะนะมาเดี๋ยวมาจะรีวิวให้ดูนะครับในชุดนี้เนี่ย ได้มาทั้งกล่องเลยนะครับเสียคือ พระชัยวัดสายฟ้า3โค้ดเนี่ย เจ้าของยังไม่ขายนะครับก็คือได้แต่พระกิ่งแล้วก็ได้เหรียญสักการะแพรซึ่งอยู่ในชุดมานะครับเดี๋ยวไหนได้กิ่งไอ้พระชัยสายฟ้า3โค้ดจะมารีวิวดูแล้วกันนะครับวันนี้ขอรีวิวตัวพระกิ่งก่อนแล้วกันนะครับพระกิ่งเนี่ย ปกติแล้วกิ่งสายฟ้าเนี่ยจะมีด้วยกัน1โค้ดกับ3โค้ดนะครับถ้า3โค้ดนี่ออกวัดประดู่ชิมพีโดยตรงนะครับจะสร้างแค่500องค์นะครับก็คืออย่างนี้นะครับการดูง่ายๆนะครับก็จะตอกสฟนะครับแล้วก็ตอเต่าปพนะครับโดยปพย่อมาจากประดู่ชิมพีนะครับสฟคือสายฟ้าตอเต่าคือโต๊ะนะครับ นี่นะครับ แต่ปกติแล้วโค้ดเนี่ยจะต่อแนวนี้นะครับอันนี้ถือว่าพิเศษนะต่อแนวตั้งเลยนะ มานะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ ก็ถือว่า ปลุกเสกพิธีใหญ่มากนะครับ มาเดี๋ยวตีกล้องให้ดูนะครับการพิจารณาความแท้นะครับเดี๋ยวตีกล้องให้ดูส่วนในนี้จะอยู่ในชุดนะครับเป็นเหรียญสังฆราชแพรนะครับต่อสฟนะครับ ก็มีทั้งเนื้อทองแดงและนวะนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ การพิจารณาความแท้นะครับก็ดูหนึ่งดูผิวพรรณนะครับ จมูกหน้า นะครับ องค์นี้ถือว่าหล่อสมบูรณ์นะครับ พระหล่อนะครับพระหล่อโบราณนะครับก็มีทั้งที่สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์นะครับมีครับขี้เป้าขึ้นนะครับ ก้นนี้จะอุดด้วย แผ่นทองแดงนะครับแล้วมีตะไบเก็บงานให้ดูอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นแผ่นทองแดงนะครับแล้วก็ตอกโค้ดนะครับแล้วก็ตะไบเก็บงานนะครับ เนี่ยครับ พระมีโค้ดดูโค้ดเลยครับ อย่างนี้ครับดูง่ายมากนะครับ ตรงนี้เป็นปพนะครับแต่ปพอาจจะไม่ถึงกับชัดมากนะครับ โค้ดต่อเต่านะครับ โอเคนะครับ ใครมีพระหลวงปู่โต๊ะไม่ว่าจะรุ่นไหนๆครับจะขายส่งรูปไปดูได้เลยครับสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับ มาทางไลน์นะครับ ให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID Line นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับ แล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ